สวัสดีครับผมเพชรพูนทองนะครับ มาดูทีมงานลุงเพลินอีกรอบครับ เสียงดังครับเสียง เสียงลั่นๆเลยครับ ได้ดังใจ เกือบเสร็จแล้วครับเหลืออีกประมาณ7เหลืออีก 30% ครับนี่ ได้ไปแล้ว 70% เดี๋ยวจะถามคนขับว่า วิ่งกี่คันวันนี้ รถมันคันนี่
ไปป่ะ
ไปไหน วันแดงอะไรเลย เนี่ยชมนาคนขับครับคนหน้า มีแต่วัยรุ่นนะครับ วันนี้เขาว่าคนขับก็ว่ารถมา3 คันนะวันนี้ รถน้อยหน่อย ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ หน้าฝนไม่ต้องรีบ ดีไปจอดครับไปเรื่อยๆมานู F17 ครับ F17 แต่หัวนะครับแต่เครื่องไม่ใช่นะครับยัดไส้ เป็น6 สูบ ดูเผินๆไม่รู้นะครับ จนเห็นเครื่องครับโผล่จากหัวมาเกือบ ครึ่งหนึ่งอะ ไปเนิบๆเลยครับ สบายแล้วครับ สบายเลยครับ อ๋อ อยากรถไถอะไรกันเนี่ย
รถ ปูนคันก็แม่ยางปีคัน
โอ้
ก็โนปี เลยนู้นเลยเลยเลยลังตะเนยก้อนแม่ว่าเจ้าอ่ะชกกันในสันเด อาเจ้าตาผู้ตัวเรื่อยๆสันตัวตา
มือตัวเรื่อยๆสัน
เอ้ครับก็รถเรียนรู้จำอยู่เนาะ
บาท โหดำแรงมากครับดำ สบายเลยครับไม่ต้องเร่งเครื่องเลย ร้านน่าจะต่ำครับ โอ้ นี่ครับโอ้โหดูเครื่องเขาครับโผล่มาครึ่งหนึ่งเลยครับ ตัวเล็กแต่ตับใหญ่นะครับ ไปแบบเนิบๆสบายเลยครับ มีแต่เจ้าของขับเองนะส่วนมาก โอ้โหดูดินเขา นี่ครับดินดาน โอ้โห สบายแล้วครับดินแบบนี้รถไถ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับ